ครับก็สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมช่องดูมันทำนะครับทำไปเรื่อยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาทำอะไรนะครับแค่พาเพื่อนๆมาดู ทุ่งนา ที่ผมทำนะครับ มันสวยมากเลยครับตอนนี้ เขียว ไปหมดเลยนะครับ ดูปีนี้สวยมาก นั่นไง อันนี้คือเพิ่งตัดไปนะครับตัดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ พอตัดปุ๊บมันก็จะ แตก สวยแบบนี้เลยนะครับ จะเท่ากันหมดเลย นี่ครับอันนี้อีกฝั่งหนึ่ง นี่ สองสามแปลงใหญ่นี้ เก็บไว้ทำข้าวพันธุ์นะครับ ตรงนี้จะสวยเป็นพิเศษ ทุกปีนะครับ ถ้าไม่สวย มาน้ำท่วมช่วง ข้าวตั้งท้องนะ มันชอบเป็นอย่างนั้นนะครับ ชอบมา น้ำท่วม ตอนข้าวตั้งท้องตอนข้าวออกรวงแล้วนะครับ อันนั้นก็สวย มาดูแปลงตรงกลางนะครับอันนี้ก็เป็น มะละกอที่ปลูกไว้ นี่ครับหลายต้นเลย นี่ก็แปลงกลางนะครับ สองแปลงนี้นะครับ หนึ่ง สอง แปลงนี้ไม่ได้ ตัดนะครับ เพราะว่ามัน ไม่ได้สูงมากนะครับมันโอเคอยู่แล้ว นี่ เขียวไปหมดเลย สบายตาสุดๆนะครับ ครับ เห็นไหม สวยเลยนะครับปีนี้ ข้าวสวยมาก มีน้ำด้วยนะครับ ได้ทั้ง น้ำได้ทั้งจากฝนนะครับแล้วก็ นี่นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ จะรกๆหน่อยนะ สามแผงนะครับ สี่แผง เปิดจากถ้ากันหันไปทางทิศ ทิศใต้แล้วก็จะ เป็นการ ปั๊มมาจากคลองนะครับ ถ้าไปทางซ้ายก็จะดูดมาจากบาดาลนะ ตอนนี้ก็ ปั๊มออกจากคลองอยู่นะครับ นี่เป็นมะนาว ขมิ้น ตะไคร้นะครับ ตอนนี้ก็เปิดน้ำตลอดนะครับเนี่ย สายดูดน้ำ นี่นะครับไหลน้ำไหลตลอดนะครับ เปิดเข้านา สวยครับปีนี้ อันนี้ก็เป็นสระ โอ้ โอ้ยดูมันดิ นี่ครับเป็นสระยาวนะครับ ผมเคยมาถ่ายหลายคลิปแล้วแหละสระนี้นะครับ สระใหญ่ นามีไม่เยอะนะครับก็มี สามแปลงบนเมื่อกี้แล้วก็แปลงกลางนะครับสองแปลงแล้วก็แปลงฝั่งนู้น ประมาณอีก ประมาณอีกสามสี่ไร่นะครับ วันนี้ผม มายกกุ้งครับก็เลย มาถ่ายให้ พี่ๆน้องๆดูกันนะครับว่า ปีนี้ข้าวมาสวยนะครับดู โหยสวยมาก ไหนวะ ผมดักกุ้งไว้ตรงไหนวะลืม มันจะเดินเพลินไปหน่อย เอ้าหาย ดักอะไรวะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรือพ่นยาอะไรนะครับ นี่เป็นเกษตรอินทรีย์ด้วยนะ ถ้ามันไม่เละจริงๆอ่ะ แต่ผมจะไม่พ่นยานะครับ ไม่ใส่ปุ๋ยนะ ถ้ามันสวยอย่างนี้นะครับก็จะปล่อย ธรรมชาตินะครับใช้ปุ๋ยธรรมชาติไปเลย ไม่พ่นยาครับ เอ้า เมื่อวานที่ดักกุ้งมันเหรอ เฮ้ย เบลอแล้ว ครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวช่วงตั้งท้องผมมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้ยสวยมากเลย ปกติหลายๆปีนะครับเกือบทุกปีต้องมาแซมข้าวด้วยนะ ข้าวงอกบ้างไม่งอกบ้างนะครับแต่ปีนี้คือ งอกหมดเลยนะครับเสมอกันสวยเลยนะครับ ไม่ต้องมา แซมข้าว ก็ ลดแรงลงไปเยอะนะครับ ว่าแต่กุ้งผมอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้า ที่ดักกุ้งหาย เฮ้ยอะไรวะโอ้มดแดงครับ นี่ครับสวยหมดโอ้ยมีแปลงนี้ด้วยผมลืม นี่นะครับอันนี้ก็สวย นี่เขียวหมดเลยนะครับทั้งลานเนี่ย โอ้โหสบายตาสุดๆ ไปดูกลองนิดนึง นี่นะครับ ผมเคยมาตั้งแคมป์อยู่ตรงนี้มานอนตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ ภูมิใจนะครับปีนี้ ข้าวสวย เออมีพี่ๆท่านใดที่เก่งด้านเกษตรด้าน นี้ก็แนะนำผมมาได้นะครับพอดีผมก็ ไม่ค่อยเก่งอะไรมากนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบายกล้วยหอม นี่เร็ว นี่ นี่เร็ว นี่ เร็ว ไปแล้วครับ จุกรูมาแล้ว มาเล่นน้ำทุกวัน